สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับเชฟอาร์ม CM วันนี้ผมจะมาทำไก่ทอดราดซอสพริก วัตถุดิบวันนี้เราก็มีไก่ ผักชี ต้นหอม ชูรสคนอ แล้วก็แป้งกรอบ ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ระดับแรกนะครับเราก็ตั้งกระทะไว้ก่อน เอาอันดับต่อไปใส่น้ำมัน ใส่ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่พอ กว่าจะร้อนน้ำมันร้อนแล้วก็มาหมักไก่รอ อันนี้ที่ขามได้ชูรส ใส่ไปแล้วครับนี่ คนอไก่ พริกไทย แล้วแต่ความชอบนะครับใส่เยอะใส่น้อย นี่ก็แป้งกรอบ ต่อไปก็เป็นไข่ครับ ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ถุงมือไม่ต้องใส่นะครับ เพราะไม่มี
ไก่เราก็คลุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลงไปทอดได้เลยนะครับ
รอน้ำมันร้อนนะครับตอนนี้ น้ำมันก็ใกล้จะร้อนแล้ว
สนใจหน้าเรา
อืม
สอนห้องเลยเหรอ เจนี่นิ่มแล้วเหรอ
ตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนนะครับเอาไก่ใส่กระทะได้ ตอนนี้นะครับระหว่างที่รอไก่สุกแล้วก็มาหั่นต้นหอมผักชีรอ ตอนนี้นะครับไก่เราก็จะสุกแล้ว ในประมาณสองนาที ต่อไปนะครับตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วเราก็จะเอาขึ้นจากกระทะ
ร่างงงงามงามเหมือนกันเหรอ
งานใส่ถุง ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็ เอาพริกทอด น้ำมันใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอพริกให้หอม ตอนนี้พริกเราก็หอมแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไก่ ซอสพริก แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็คนให้เข้ากัน
เออไปใส่แหมยำมันส้มแล้วนะ
ซอสพริกนะ
มันส้มมันต้องใส่มันส้มอืมส้มอ่ะ
พริกส้มนี่ ตอนนี้เราก็ทำซอสเราเสร็จแล้วนะครับ
เตเล่
เราก็จะมาราดไก่ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเราใส่งา งาขาวนะครับ ถ้าเป็นงาดำก็สุดยอดเลย แล้วก็ผักชี ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เราก็ชิมต่อ อันนี้ขาดไม่ได้ ข้าวนึ่ง
ยังไงครับ
อือหือเหมาะขนาด สุดยอด โคตรล้ำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้ ถ้ากดกระดิ่งคลิปนี้จะไม่พลาดคลิปหน้าต่อไป แต่วันนี้เชฟอาร์มสวัสดีครับ